ก็บ่เปียง หุงข้าวเจ้าไว้ นอกจากถ้าเขาอาจจะอยากกินนู้น เพื่อนๆ มาร่วมกันหลายๆ ก็สั่งคือเก่า ก็สั่งมาคือเก่า บ่ว่าเขาว่า <laughs> มื้อมีจะใส่คืนนะครับ อยู่ในโทรศัพท์เขาจะมีกระเป๋าตังค์ทุกคน บ่ว่าตั้งบักหล้าน้อย ผมก็มีในกระเป๋าตังค์ บักหล้าน้อย <coughs> อยากกินทอด อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินไก่ย่าง อยากกินขนม นมเนยอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮาอยากครับ เมื่อเขาอยากหยังเขาก็จะกดกระเป๋าตังค์ปั๊บ บ่ทันโดนก็ปิ๊ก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 อยู่หน้าบ้าน มาส่ง อยู่ในโทรศัพท์เขาจะมีกระเป๋าตังค์ทุกคน บ่ว่าตั้งบักหล้าน้อย ผมก็มีในกระเป๋าตังค์ บักหล้าน้อย บ่มีเด้ อยากกินป่นปลา แต่ถ้ากินผัด กินทอด กินหยังนี่ ซุมข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว อยากกินยำ อยากกินแหนมนะ กดปั๊บ จะแล่นมาเอง <coughs> โอ้ ผมสังเกต โอ้ โลกสมัยใหม่ของเฮา มาบอกให้พี่น้องฟังซื่อๆ ดอก ก็เลยว่าถามว่า บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ ครับ เป็นคือกันก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวก็แวะแล่นมานะครับ ผู้ใดอยากกินหยังเขาจะกดเอา โอ้ บ่ได้แท้ โลกเฮา <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน ผัดๆ ทอดๆ อีหยังนี่ เขาจะมาเอง <coughs> มาปั๊บ แม่นบ่ อยู่บ้านพี่น้องเป็นบ่ นะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน อยากกินทอด อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินไก่ย่าง อยากกินขนม นมเนยอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮาอยาก อยากกินทอด อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินไก่ย่าง อยากกินขนม นมเนยอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮาอยาก มันแม่นอีหลีเนาะ อยากกินหยังกดเอาก็ได้ <laughs> โอ้ สบายเลยนะ อยากกินหยังกดเอา แล้วก็เขาจะแล่นมาเอง <coughs> บักหล้าน้อย บักหล้าใหญ่ มีกระเป๋าตังค์ <laughs> หมวดแฟนก็มีว่า กราบสวัสดีครับ เพื่อนๆ พ้องน้องพี่เนาะ พี่น้อง ถามแหน่ บ้านพี่น้องก็ตอบคอมเมนต์มาแหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ โชคดีมีความสุขครับ <coughs> พวกนี่แหละ อาหาร <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกันครับ เมื่อเขาอยากหยังเขาก็จะกดกระเป๋าตังค์ปั๊บ บ่ทันโดนครับ ปิ๊ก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 อยู่หน้าบ้าน มาส่ง หรือเฮือนพี่น้องเป็นคือเฮือนทางบ้านผมบ่ ทางเฮือนผมบ่ บ้านผมจะบ่มี บ่กล้า บ่ค่อยกินข้าวร่วมกันเด้ครับ สั่งกินเอง มีหน้าที่อย่างเดียว เขาก็จะบอกว่า โอนเงินเข้าให้แน่ เขาว่า <laughs> โอนเงินเข้าให้แน่ เขาว่า <laughs> มื้อมีจะใช้คืนนะครับ <coughs> บักหลาน้อย บักหลาใหญ่ มีกระเป๋าตังค์ หมวดแฟนก็มีว่าสั่งกินเอง มีหน้าที่อย่างเดียว เขาก็จะบอกว่า โอนเงินเข้าให้แน่ เขาว่า <laughs> โอนเงินเข้าให้แน่ครับ เมื่อเขาอยากหยังเขาก็จะกดกระเป๋าตังค์ปั๊บ บ่ทันโดนครับ ปิ๊ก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 อยู่หน้าบ้าน มาส่ง โอ้ มันตัวบ่ค่อยกินข้าวนำกันมาแท้ๆ เขาจะกินไผกินมันนะครับ บ้านผมนะ อยากกินนั่นป่นปลา บ่ค่อยกินข้าวร่วมกัน เพราะว่าเป็นหยังพี่น้อง เขาเป็นหยังคือบ่กินข้าวร่วมกัน เพราะว่าเขามีกระเป๋าตังค์คู่คนครับ โลกสมัยใหม่ของเฮา มาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆ ดอก ก็เลยว่าถามว่า บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่ ครับ เป็นคือกันครับ กับข้าวกับน้ำก็จะวิ่งมาหาเฮา บ่ว่าอยากกินผัก อยากกินยำ อยากกินแหนมนะ กดปั๊บจะแล่นมาเอง <coughs> โอ้ ผมสังเกต โอ้ ผัดๆ ทอดๆ อีหยังนี่ เขาจะมาเอง <coughs> มาปั๊บ แม่นบ่ อยู่บ้านพี่น้องเป็นบ่ นะ โอ้ มันตัวบ่ค่อยกินข้าวนำกันมาแท้ๆ เขาจะกินไผกินมันนะครับ บ้านผมนะ อยากกินนั่นป่นปลา อยู่ในโทรศัพท์ เขาจะมีกระเป๋าตังค์ทุกคน บ่ว่าตั้งบักหลาน้อย ผมก็มีในกระเป๋าตังค์ บักหลาน้อย <coughs> อยู่ในโทรศัพท์ เขาจะมีกระเป๋าตังค์ทุกคน บ่ว่าตั้งบักหลาน้อย ผมก็มีในกระเป๋าตังค์ บักหลาน้อย <coughs> อยากกินยำ อยากกินแหนมนะ กดปั๊บจะแล่นมาเอง <coughs> โอ้ ผมสังเกต โอ้ บ่มีเด้ อยากกินป่นปลา แต่ถ้ากินผัด กินทอด กินหยังนี่ ซุมข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว เขาว่า <laughs> มื้อมีจะใช้คืนนะครับ เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวก็แวะแล่นมานะครับ ผู้ใดอยากกินหยังเขาจะกดเอา โอ้ บัดได้แท้ โลกเฮา กับข้าวกับน้ำก็จะวิ่งมาหาเฮา บ่ว่าอยากกินปลาบ่มีเด้ อยากกินป่นปลา แต่ถ้ากินผัด กินทอด กินหยังนี่ ซุมข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว สั่งกินเอง มีหน้าที่อย่างเดียว เขาก็สิบอกว่า โอนเงินเข้าให้แหน่ เขาว่า <laughs> โอนเงินเข้าให้แหน่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน ปลาย่าง บ่ว่าพวกหมูย่องหมูหยองก็มาหมดนะ คลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังนะครับ มาเว้าในการมี แต่ว่าหมวดแป๊บเฮ็ดกินเอง หมวดแป๊บบ่ค่อยสั่งนะครับ เป็นหยังคือบ่มากินร่วมกันติ เขาบ่อยาก โอ้ มันตัวบ่ค่อยกินข้าวนำกัน มาแท้ๆ เขาจะกินไผกินมันนะครับ บ้านผมนะ อยากกินนั่น ป่นปลา หรือเฮือนพี่น้องเป็นคือเฮือนทั้งบ้านผมบ่ ทั้งเฮือนผมบ่ บ้านผมจะบ่มี บ่กล้า บ่ค่อยกินข้าวร่วมกันเด้ครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน เอา โอนเงินเข้าให้แหน่ จักห้าใบแดงแหน่ มื้อใดจะใช้คืนน่ะ มื้อมี <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน ปลาย่าง บ่ว่าพวกหมูย่องหมูหยองก็มาหมดนะ คลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังนะครับ มาเว้าในการบ่ค่อยกินข้าวร่วมกัน เพราะว่าเป็นหยังพี่น้องเขา เป็นหยังคือบ่กินข้าวร่วมกัน เพราะว่าเขามีกระเป๋าตังค์คู่คนครับ ก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งอ่ะ บ่ค่อยเปลืองน้ำปูน้ำปลาเด้อพี่น้อง ข้าวก็บ่ค่อยเปลือง เขาว่า <laughs> มื้อมีจะใช้คืนนะครับ มีแต่ว่าหมวดแป๊บเฮ็ดกินเอง หมวดแป๊บบ่ค่อยสั่งนะครับ เป็นหยังคือบ่มากินร่วมกันติ เขาบ่อยาก ผม ตาแป๊บก็เลยสบายใจ บ่ต้องไปเฮ็ดกับข้าวเพื่อผู้นั้นเพื่อผู้นี้เด้ลูกหลานนะ เพราะว่าเขาอยากหยังเขาจะ เขาบ่เปลือง หุงข้าวเจ้าไว้ นอกจากถ้าเขาอาจจะอยากกินนู่น เพื่อนๆ มาร่วมกันหลายๆ ก็สั่งคือเก่า ก็สั่งมาคือเก่า บ่ว่าพวกนี่แหละ อาหาร เอา โอนเงินเข้าให้แหน่ จักหาใบแดงแหน่ มื้อใดจะใช้คืนน่ะ มื้อมีมันแม่นอีหลีเนาะ อยากกินหยังกดเอาก็ได้ <laughs> โอ้ สบายเลยนะ อยากกินหยังกดเอา แล้วก็เขาจะแล่นมาเอง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน อยากกินทอด อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินไก่ย่าง อยากกินขนม นมเนยอิหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮาอยาก อยู่ในโทรศัพท์เขาจะมีกระเป๋าตังค์ทุกคน บ่ว่าตั้งบักหล้าน้อย ผมก็มีในกระเป๋าตังค์ บักหล้าน้อย ผัดๆ ทอดๆ อีหยังนี่ เขาจะมาเอง <coughs> มาปั๊บ แม่นบ่ อยู่บ้านพี่น้องเป็นบ่ นะ เอา โอนเงินเข้าให้แหน่ จักหาใบแดงแหน่ มื้อใดจะใช้คืนน่ะ มื้อมีปลาย่าง บ่ว่าพวกหมูย่องหมูหยองก็มาหมดนะ คลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังนะครับ มาเว้าในการ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นคือกัน ก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งอะ บ่ค่อยเปลืองน้ำปูน้ำปลาเด้อพี่น้อง ข้าวก็บ่ค่อยเปลือง